สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ JA SERVICE นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการซ่อมแอร์นะครับ อาการก็คือขึ้นโค้ด error F3 นะครับ จากการตรวจเช็คนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับน้ำยาแอร์รั่วนะครับนี่นะครับ น้ำยาแอร์น้อยแล้วก็แจ้งโค้ด error ไปเป็น F3 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการซ่อมตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการซ่อมรั่วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ผมก็ซ่อมไปแล้วนะครับ เนี่ยคือรอยรั่วที่ผมทำการอุดไว้นะครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเติมน้ำยาเข้าระบบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลัง test นะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ F3 จะหายไปหรือเปล่านะครับโอเคนะครับผม ตอนนี้ทางทีมงานก็ได้ทำการซ่อมอยู่นะครับ มันจะขึ้นโค้ด error ตรงนี้นะครับเป็น F3 นะครับ ตอนนี้โค้ด error ตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังปรับน้ำยาเข้าระบบนะครับ เพื่อจะให้แอร์ทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ F3 จะหายไปหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เติมน้ำยา ไปพอสมควรแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งน่าจะได้แล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนเสร็จงานเลยนะครับผม โอเคครับ
1 hour later.
โอเคครับผมตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเติมน้ำยาครับ เป็นน้ำยา410ครับ เติมเข้าระบบแอร์ วิธีเติมน้ำยาระบบ VRV นะครับ ก็จะเติมน้ำยาให้ได้ตาม nameplate เขานะครับ เติมไป 11 โลก่อนนะครับ ระบบ VRV ครับ เติมเข้าไป 11 โลให้มันเต็มระบบก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะคำนวณท่อนะครับท่อไปหาคอยล์เย็นนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราจะมาคำนวณอีกทีหนึ่งแล้วก็เติมยาเพิ่มเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีหลักการง่ายๆครับ วิธีการเติมน้ำยาระบบ VRV ครับ เราจะไม่เติมน้ำยาตามกระแส nameplate เหมือน แอร์ทั่วไปนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็เดินระบบทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ก็เย็นแล้วนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ส่งงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม